เทศบาลเมืองหัวหินอบรมจัดทำแผนงานชุมชนแก้ไขปัญหาสาธารณสุขค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมริเวอร์ตันอัมพวา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนงานชุมชนแก้ไขปัญหาสาธารณสุข โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ที่จัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งภายใต้โครงการบริหารและพัฒนากองทุน หลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่เทศบาลเมืองหัวหิน ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจ่าเอกลิขิตหนูนินรองปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน มีนายอุดมดวงแขประธานสภารองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาการผู้อำนวยการกองการแพทย์ร่วมพิธีเปิด โดยมีคณะผู้จัดการอบรมจากหน่วยงานสาธารณสุขในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหัวหิน คณะกรรมการบริหารกองทุน พนักงานเทศบาล คณะทำงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ประกอบด้วยผู้นำตัวแทนแต่ละชุมชนจำนวน สี่สิบ ชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ชมรมจำนวน สิบ แห่ง และได้รับเกียรติจากนายสมหวังทรัพย์อนันต์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต ห้า ราชบุรี และวิทยากรจากงานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองหัวหินร่วมบรรยายให้ความรู้ วัตถุประสงค์ของการจัดอบรมเชิงปฏิบัติ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการ หรือหน่วยงานสาธารณสุขเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคขององค์กรกลุ่มประชาชน ศูนย์พัฒนาและดูแลเด็กเล็กในชุมชน หรือพัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุหรือคนพิการในชุมชน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมกรณีเกิดโรคระบาด หรือภัยพิบัติในพื้นที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้ตามความจำเป็นเหมาะสมและทันต่อสถานการณ์